ตัวแรกแหกหมานนะครับ โอ้ย ทาหย่อนใส่คันเบ็ดคือคักแท้วะ หิวเขาว ปั่นกินเขาวไปนำครับ
ครับ
ฮะ ข้างบ่ สวยงามครับ
ลงไปยังอีก
ว้าว เบิ่งแหน่ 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 ให้เบิ่งแหน่ ปลานั่น โอ้ย ให้เบิ่งนำแหน่ ปลาตัวแรกนะครับ โอ้โห สวยงามครับ ไซโลครับ ไซโล โอเคครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สองเป็นของผมนะครับ ตัวที่สามเป็นของไตอีกแล้วครับ ตัวที่สองของไตนะครับ โอ้ย ปลาหมุนครับ ปลาหมุน
คั่งครับ
ปลากดคั่ง โอ้ย หน่อยกว่าตกแรก
ครับ
แต่ว่าหมุน หมุนมา โอเคครับ อุ้ย อุ้ย คันคือโกงเขาเทียเนี่ย อุ้ย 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 ของใหญ่บ่ ถิ่มสมอบ่นี่ ถิ่มสมอบ่ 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 ถิ่มบ่ หึ เสียงหยัง ปาด โอ้ย ปลาใหญ่ เว้อโถ ปาด โอ้ย ของใหญ่ ว่าเป็นปลา